เริ่มพ่อหลวงครับ เดี๋ยวลองเทสเครื่องนะครับผม ติดเลยครับพ่อหลวง
โอเคเทสตัวนี้ต่อติดแล้ว
ไปนะฮะรถ สำหรับวิสาหกิจนะครับ รถ
โชว์เลย เครื่องมือใช้ได้จริงไม่ใช่เอาของ
เรานะขึ้นยัง ขึ้นละขึ้นละ
เขารู้เขาเป็นแล้วเขาเป็นแล้วเรามีหน้าที่ส่งให้เขาทำอย่างเดียว
<laughs>
เลย
ลองดูครับเอาไหมล่ะลองย้ำดู อ๋อ โอ้ย ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้ว อย่างนี้ก็ใช้ได้ครับเตรียม เราก็มีรถโม่แล้วนะครับวิสาหกิจชุมชน นะครับป่าต้นน้ำบ้านแม่หางหลวงนะครับโดยการสนับสนุนของ นะครับบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดนะครับที่ได้ ให้ทุนสนับสนุนมานะครับเราก็เลยนำมาซื้ออุปกรณ์นะครับรถโม่คันนี้ให้นะครับกับชุมชนนะครับโดยพ่อหลวงรับมอบแล้ว โอเคไหมครับโอเค